อ๋อติดโซ่ด้วย อ๋อเดี๋ยวน้องตกใจโอ้ ระวังเชือกลอง โอ้เยี่ยมสวยครับสวยสวยมาก โอ้ขอบคุณครับท่านนายกขอบคุณครับครับ
รถอยู่ตรงนู้นนะพี่
ขอบคุณทุกคนนะครับ ครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ อะไรไม่ตีแค่เข้าไปครับ เดี๋ยวไปกินกาแฟที่ร้าน แก
จะบอก หันหน้ามาหาหนูหน่อย
มองกล้องหน่อยครับสวยครับ
ค่ะ
ไล
โอเคค่ะ
เรามาร่วมกับทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับในการจัดงานวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปี 2565 นะครับเพื่อเป็นการรำลึกถึงแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับที่พระองค์ท่านได้ทรงอุทิศแล้วก็ได้ทรงให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาแล้วก็ฟื้นฟูความสมบูรณ์ของธรรมชาติดังนั้นจึงเป็นที่มานะครับที่ทางคณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันนี้นะครับ 21 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาตินะครับกิจกรรมที่เรามาทำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาต้นไม้ที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ที่บางกระเจ้าแห่งนี้นะครับร่วมกับพี่น้องประชาชนจิตอาสาของชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับจะทำให้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ความสมบูรณ์ของประเทศไทยของกรุงเทพมหานครและในจังหวัดปริมณฑลใกล้เคียงนะครับมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ทุกวันนี้การดูแลรักษาต้นไม้การปลูกต้นไม้การทำให้ต้นไม้ทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินไทยมีความอุดมสมบูรณ์เติบโตขึ้นมาได้นั้นมีความสำคัญมากขึ้นทุกวันทุกวันจะเห็นได้จากสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำแล้งหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นรวมไปถึงการที่น้ำทะเลหนุนสูงในขณะนี้ล้วนแล้วแต่ผลกระทบนะครับเป็นผลกระทบโดยตรงย้ำว่าเป็นผลกระทบโดยตรงนะครับจากการที่มนุษย์เรานั้นไม่รักษาสมดุลของธรรมชาติดังนั้นการจะทำอะไรจากนี้ไปมนุษย์หรือแม้แต่ใครก็แล้วแต่สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้เราต้องฟังธรรมชาติเราต้องฟังแผ่นดินว่าเขาต้องการอะไรอย่างไรจึงเป็นที่มาที่วันนี้พวกเราทุกคนมาร่วมกันบำรุงรักษาต้นไม้ มารักษาธรรมชาติ มาคืนสมดุล แล้วก็มารักษาแผ่นดินไทยให้มีความสมบูรณ์จนรุ่นต่อๆไปครับและรักษาต้นไม้ในวันนี้รวมถึงการปลูกต้นไม้ทั่วประเทศในวันนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพิ่มปริมาณของต้นไม้ยืนต้นที่มีวงปีให้มากขึ้นในประเทศไทย และในทางเดียวกันนะครับมันก็จะส่งเสริมให้ประเทศไทยนั้นก้าวเข้าสู่สถานะ carbon neutrality นะครับความเป็นกลางทางคาร์บอน ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปประกาศเอาไว้นะครับภายในปี 2050 ให้มีความเป็นไปได้มากขึ้น เพราะต้นไม้แต่ละต้นไม้ยืนต้นที่มีวงปีแต่ละต้นนั้นล้วนแล้วแต่มีศักยภาพในการดูดซับก๊าซเรือนกระจก สามารถสร้างเป็นคาร์บอนเครดิตนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างดีนะ โอเคขอบคุณครับ